มันก็จะเป็นอย่างเดียว
เอาขอมาหลาย
บ่ได้ซีเรียสเด้ครับรถ
ขอ ขอมาหลาย
อืม
จมไปบ้างไงบ่เห็นหน้าโดนโอ้นี่รถใหม่เพิ่น
มันดีก็ดีตัวห้วย อืม
เออนี่รถใหม่
พร้อมส่งแล้ว
พร้อมส่งขายแล้วนะ
ไม่
โอ้
เขาคันเขาให้แพงๆบ่ขายขายให้ผู้ถือเลย เอฟ ซี
แม่นบ่ขายจักบาทนี่ ขายจักบาทนี่
ขาย สองพันไป
สองแสนกว่าบาท
อืม
ขายแล้วนะ
นั่นแล้ว
โอ้ยมาศูนย์ไหนเป็นยังเราเนาะ
เนี่ย แต่ว่ายังโดนกับเขาขอ
ก็เขาเอาสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ผมมาเบิ่งรถป๋าเหลาครับพอดีได้ยินว่าเราสิขาย
สภาพเดิมๆ
เราสิขายให้นะเลยมาเบิ่งปุ๊บเออป๋าเหลาว่าช่วงนี้ซื้อเข้าอย่างเดียว
สภาพเดิม รถเรือใหม่
<laughs> โอ้รถเริ่มไม่เบิกศูนย์นะครับนี่
ไม่ เออ
เออ
มันเบี้ยว
เอามื้อนี้มาเบิ่งมาเบิ่งรถป๋าเหลา
เกี่ยวดันเกี่ยวยังมีขายเบิดเลย
เกี่ยวดันทางซิดมันวะ เกี่ยวดันทางซิด
เออจังติดจังติดนี่มึงเอา
เออ เบิ่งไฟไฟเพิ่นก็ส่องส่องไปทางทางหลังเด้อพี่น้อง
อู้ยรถนี่บ่ต้องใส่เลยก็ขึ้นนี่
<laughs> เพราะว่ากลางคืนบ่ได้เกี่ยว
บ่เกี่ยวอืม
<laughs> เออเกี่ยวดันช่างสิทธิ์นะฮะ
เออ
เอออีหยังนี่
เออ
อีหยังนี่
นี่
<laughs> เฮ้ยสุดได้ดิ
ไว้
เฮ้ย
งานมาดุดเจอกูมุนมาด้วยเสียของไปเลยวะ
อุตส่าห์เฮ็ดให้อย่างดีเนาะ
เออ
เออ
เฮ้ยมึงเบิ่งแต่นี่บ่มี
บ่มี
เมื่อปีก็บ่มีกัน
โอ้ยข่อยเกี่ยวไปละมื้อนั้นเฟี้ยงมันเข้ามานี่ไหมพี่เรา
อืม
โอ้มันเข้ามานี่นี่มันเข้ามานี่เขามาปุ๊บของผมมันบ่มีกาดนี่ไหมเฟี้ยงเขาห้องนี่ปัดโซขาดเลยคอยแล้วว่าโอ้ยแม่งเอ้ย
เออ นี่มันมาตกอยู่นี่ยังวะ ไปเกี่ยวเอ้ยยังว่าว่างลงปั๊บหยุดเออ
<laughs> อันลูกดาวบ่หมุน
เออว่างปั๊บหยุดเอ้ยตึงไอ้นี่ที่มันก็นำมาว่าจัน มาแล้วงานจัง
<laughs>
ว่าป้าไอ้ตัวนี้มันตกมาอยู่นี่นะบักหัวคุ้ยกูบ่เคยมีจักเทียนะกูว่าแล้วเนาะ เอาคือมันขับมาสิบคัน โอ้ย
อืม
พวกเท่ได้นี่
อืม
บ่มีงองี้
บ่มีงอแง
อืม
ว่าเราปลุกเสก
จบ
จบ
มือแรกหอดมือสุดท้าย
<laughs> เลยหมดมือเลย
อืม
โอ้กินรถเลยแกเบิกศูนย์ใหม่เบิดเด้พี่น้องมันขี่ๆไปไหนเด้นี่
มันได้ของกี่ไรไปเลยเด้
เออ เกียวดันเออตู้เบา
เกี่ยว
ตูดซิ่ง
เกี่ยว สามอัน
เกียวสามอัน
เกี่ยวสามอัน
เกียวสามอันยังจบ
อืม
ตูดซิ่งของช่างนุหมอนวดว่าสันโอ้สีดอกแล้วเว้ยแสดงว่าใส่งานหนักไม่ใช่เราใส่งานหนักนี่
ว้าย
<laughs> พันไร
พันไร
<laughs> เฮ้ยเราพันไรว่าสัน อืม
เกี่ยวอยู่แต่แต่พูดละแต่แต่ลูกละเนาะแง่งงแง่งโอ้ย
<laughs>
ใจกูละติขาดน้ำมัน
ใจสิขาด
นั่นกูอยากขับเอง
เออ
กูหนหวย
หุ่นหวยพี่แล้วว่าหุ่นหวย
หนหวยคนขับ
<laughs> เกี่ยวดันช่างสิทธิ์นะครับ ปูเลดปากข้อเลดแม่งลูกป้อนเลด อื้อ ยกตู้สองนิ้ว เหล้าเหล้าซิ่งพร้อม
เล่าสิ
เออเหล้าซิ่งพร้อม เกี่ยวดันช่างสิทธิ์เหล้าซิ่งช่างสิทธิ์ของเฮเรา
เดี๋ยวไปขยายปากแล้ว
<laughs> เอาไปขยายปาก
อืม
ผมว่าสิมาซื้อรถป๋าอีกคันหนึ่งแต่ว่าคือสิพรรษาบ่ฮอดพี่น้อง
อืมอืม
<laughs> มันแพ้กันเด้เนาะ
เออ
เออมันแพ้
มึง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 มันทันได้หูยังบ่รถคุยบ่มีที่นี่
เออแม่งปองยังดี
มึง เดิม
เด้อ
เดิมทุกจุด
เออ
เออ
แม่งปองยังดีนี่แหละเพราะงี้เราพาเขาใส่เขาเลยซื้อใส่นี่คือกันนี่แหละ
ใส่อีกสามปีเฮา
เออใส่อีกสามปี
แต่บ่ไปส้นต่อ
เดี๋ยวค่อยสิ คันบ่ส้นต่อแม่นคันบ่ส้นต่อนี่บ่บ่บ่หกง่ายดอก
ปากเชิด อ่าปากเชิด
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบใดอะ
เออ เป็นไงบ่มีมองดัดแปลงเบิ่งเลย เออเบิ่งขากรรไกรเบิ่งเลย
อืม เออ เฮ้ยข้อยเห็นแล้วแผลหนึ่งข้อยเห็นแล้วเจ้า
เอากระแผลนี่ก็ธรรมดายกเชิดแต่ว่าหมู่นี่แหม
โอ้นี่นี่ข้อยรู้แล้วนี่ <laughs> โอ้
อ้าวหมู่นี่บ่ได้ดัดแปลงเด้หมู่ขาหมู่นี่
ไอ้พวกนี้ได้เดิมมาเลย
นี่ เดิม
อ๋อแต่ว่าง่ายเลยฉากขึ้นหน่อยนึงอันนี้เป็นสูตรเพิ่นให้เรา
ไงมันก็ต้องมันต้องมีจุดแก้มึงอย่าว่าไงซื้อไงซื้อบ่ได้ดอกบอกเบา
แม่นบ่
เออ มึงจิไปมันไงนะมันจะได้จะเข้ารูปร้อยมันจะน่ะ
แม่นบ่ อืม
โอ้ยตาพ่องอย่าง นี่รถหลายปีซื้อ
เจ๊เฮ็ดจังไดวะ <laughs> เชือดเชือดไว้มีเชือดมาของเพิ่นไว้มีเชือด
เขาลุ่มคอยยังบ่ต้องสนใจเลยสวบ แต่
<laughs> โอ้
แต่ที่ขยายปากเนี่ยว่าใบมีดจะเพียงของผมเด้อคุณจะว่าอยู่อย่าไปแตะเดี๋ยวผมจะเฮ็ดเอง
เออ ขยายแต่คุ้มกว้างให้ซื่อพอ
เออขยายกว้างๆซื้อพออย่าอย่าอย่าไปต่อยมืออื่นเลย
<laughs> เออ
เอ็นหมู่เจ้ามันบ่ฮอดดอก
อืม ว่าสิมาขอซื้อเพิ่นเพิ่น พรรษาบ่ฮอดพี่น้องมันมันแพ้กันนะ มันแพ้
กูเลยอยากดวลกันนะกับบัก YouTube นี่ อืม
<laughs> บ่เห็นบ่เห็นหน้าโดนแต่ก็รู้จักความโทรถามข่าวลูกน้องเรื่อยๆอยู่นะอืมก็ยังรู้จักความอยู่
โอ้ยกูก็บ่เคยมีคูโบต้าเนาะตูตายเลยกู
<laughs> ไอ้แกก็โทรถามข่าวลูกน้อง เรื่อยๆอยู่ว่าอั่นไปทางพุ่นย้านเขาเจ้าฆ่าหมกป่านะแกเลยโทรถามข่าว
แต่แกก็เป็นดีว่าแกบ่เป็นหยังจักเที่ยเออก็สมบ่เฮ็ดอยู่เนาะ
อืม อืม ใครแน่ผมไปพุ่นรถก็บ่บ่เสียปานใด
นี่ อืม
บ่บ่ค่อยมีหยัง
บ่มีเลยลูกเป็นตัวยงตัวแยกอันเดิมๆนั่นแหละจ้า
เออผมก็บ่ได้เปลี่ยนกันตั้งแต่ติด
เออ
<laughs> ซื้อติดรถมาก็อยู่จั่งซั้นล่ะบ่ได้เปลี่ยนกัน
แต่ว่า หลวมหลวมพอดีกับแล้วงาน
แต่ว่าของผมบ่หลวมอะป๋า
อืม
ของผมยังยังแน่นคือเก่าอยู่
กูหลวมพอดีเลย
อืม หลวมมันก็เปลี่ยนบ่ยากดอกแค่นั้นเอง
อืม
อืม
หน่วยตัวตัวปากเชิดอย่างเดียวกู
บากเชิดพ่อใหญ่เลาว่า
ของทับเปลือเอาขึ้นบ่เทือนเนาะ
อืม
บ่ได้เงิด
ปีนี้เพิ่นสิหมานอยู่ละมั้งอยู่บ้าน
บักภาคมื้อนี้บ่มึงมักพันดีบ่อันที่ไปเกี่ยวของบักนั่นเอกน่ะเนาะมึงอยู่อยู่หรอ
บ่ผมบ่ได้ไปมื้อนั้น
แม่นบ่ เอ้ย ก้มลงไปพันอูอยู่อาญาอยู่ทางข้าง
พันเนี่ย
เออ
เจอสูตรนี้แม่นบ่นี่
เออเจอสูตรนี้จบเอ้า
<laughs> เจอ
เออ
เจอสูตรใหม่ไหมเหรอ
บักเดียวว่าเห็นว่าเพราะมันตบมันหนีก็สิม่วนอยู่นี่แต่บ่อย่ามาบอกเลย
<laughs>
บาดบ่มีฮอดอิหยังที่ของ
<laughs>
กูเองศูนย์นี่มันเอาของกูไปทางกันแท้พุ่นแล้วเองจะเบียดมันทำไมเกินแท้เดี๋ยวมูนี่กินกันแท้จนมุนเบิดแล้วเนาะ
<laughs>
โอ้ย
โอ้เสียของเบิดเนาะ
มึงมึงอะไรจ้ะมันเขามันมันมันล่มไปพุ่นเหรอดิ
เออมันมันบ่ไปนี่
เออมันมันบ่มีสิทธิ์เขานี่เลย
เออ
โอ้ยตบเข้าไปเห็นแต่มึงลึบๆอยู่พุ่น
เออแน่นอนเลย
เออเดี๋ยวเฮ็ดไหมพี่นาง
<laughs> อะไร <laughs> ชื่อว่าได้เหล็กล่างสามมันเบื่อให้มัน
ถึง
มันยังบ่เบี้ยว
บ่ต้องเอาเอาดามใหม่มาพี่เลยก็ได้ดอกตัวนี้บ่เกี่ยวดอกเพราะว่าแต่มีปากแหลมมันนี่
เออ อืม
แหลมมันนี่แต่เอาเอาแหลมไว้ทำเก่าบ่ได้เด้มันก็เข้านี่คือเอา
อืม
ตรงมันเตะเข้าพี่
อืม <laughs> เจ้าก็หาเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
ไม่มันก็หัวซักตายกูเคยเงิดบ่เนาะโอ้ใจก้มลงไปว่าแต่พ่อหน้าน่ะเอออยู่อยู่ตายมันจะได้เกี่ยวเป็นบ่แนวนี้ดึงแต่นี่อยู่นี่
<laughs> เออ
โอ้ยกูขึ้นมากูเอ๊ะเป็นหยังวะกูว่า
อืม
มันตื่นนี่มันต้องเนื้อโน้มเข้าไปแล้วตัวนี้ปัดกับผมโอ้ยบ่บ่มีแม้แต่เส้นเดียว
อ๋อสูตรใหม่สูตรใหม่ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดตามได้
เออ โอ้ยสูตรเขาก็เฮ็ดดีอยู่ของเขาแต่มันสูงเข้าไป
<laughs> สู้เราบ่ได้
เดียว เออ
ว้า
เดี๋ยวจับกุญแจ
รถซิ่งพันไร
จะจับกุญแจแล้วติดตุ่มในรถอยู่
แม่นบ่
ไม่
อู้คันเร่งแต่งพี่น้อง
ไม่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีล็อกคันเร่งพร้อมนะ
เออ ล็อกล็อกล็อก
ล็อกคัน
เออล็อกไปแล้วบ่ไหวลูกน้องเร่งเกิน
<laughs>
แม่มันก็เลยกันลกไว้ลกเนี่ยนะจ๊ะ
เออ
กูไปเบิ่งมันเกี่ยวเล็ดไปก็เออเล็ดไปก็เออเอาเฮ็ดอีหยังวะ
<laughs>
โอ้มาเลยกูมาลองกลับมึงรอน็อตล็อกไว้
เออ
เอาลวดดึงไว้มึงเลยแบบนี้
เออ
เอาแค่นี้พอวะจ๊ะ
โอ้ต้องแบบนี้
เออ
<laughs> ต้องแบบนี้เยี่ยม <laughs> เออเข้าท่าอยู่เดะเนาะอืมไปไสอีก
ลอง
ลองคันเร่งแต่งพี่น้องเนี่ยเขาปลดน็อตออกอันหนึ่งแล้วของเจ้าอะ
เออมันก็สิหลุดหายแล้ววะ
เขาปลดออกแล้วเห็นบ่มันไกลคือเก่าแล้วน่ะ
โอ้ยมันกลายแล้วตัวนั้น
นั่นนั่นแม่นบ่ซั่น
เออ
โอ้ยเจ้านี่
กูเนี่ยมึงว่าให้ให้เขาเล่งอยู่ประมาณนี้เนาะ
อืม
กูก็ไว้ต่ำๆนี่แหละ
อ๋อกะว่าลิงฮอดส่ำนั้นมันจำนี่พอดี
เออ
บัดนี้มันลักปลดน็อตออกบัดนี้
หมอว่า ตัวนี้ต้องยกมาก่อไว้น้ำนี่เออ
โอ้มีบักพร้อม
เออมีบักความไว้
<laughs>
กูได้ได้รถจากกูไปดีเบิด
เออ
อืมบ่มีคืนนี่
โอ้ เออ
เออขออย่างนี้ละสุดแล้วงานแล้วจะเอาลงทีเดียว
<laughs> โอ้ของแท้เด้นี่
อืม
เออมีสูตรล็อกคันเร่งพร้อมครับโอ้มีเหล่าเก่งแน่นอนว่ะ
ว่าแกคูณนี่กูดีเลย
อืมได้แกได้กินบักพร้าวบ่ล่ะ
สม ได้กินอยู่มื้อ
ได้กินอยู่
สุดท้าย
โอ้คือเนาะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่ที่ราคาแล้วบัดนี้เราสิได้กันบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยว แต่งไม้อยู่นี่
แต่งใหม่เนาะ
เปิดพวดนี่บ่คือดอกกูอยากกูอยากรู้แต่ต้นไม้
เฮ้ย เอามันก็ส่ำนี้แหละป๋า
เออ
ฮะ
อะไรต้องเบา
<laughs> ต้องเบากว่านี้
เออ เดี๋ยว
โอ้ยยางนิ่มแหม
บ่ทันยอมเด้สินำอีกอยู่เด้นี่
โอ้ยยังนำอีกอยู่
อืม สิซื้อมาไว้เจ้าของเลย
แม่นบ่เอาข่อยว่าสิซื้อเจ้าสิขายให้ข่อยบ่บัดนี้
ไม่ขายขายซื้อไม่ก็ได้มีของอยู่
ขาย ขาย ขายซื้อไหมโอ้ พรรษาบ่ฮอดสิได้บ่เนาะรถเพิ่นนี่เนาะเฮา
รถที่นี่อยู่จะไปย่านหยังมัน
<laughs>
ซื้อคันใดก็ได้เฮ็ดคือเก่านั่นแหละ
อืม ถามหาแต่พ่อใหญ่เหลาถามหาที่แตกพ่อใหญ่เหลา
เบิ่งเอานี่แหละนี่
<laughs> ขี้ร้ายบ่ดิถามหาอยู่ อือ
เบิดอีกแสนหนึ่งเอ้า
อือ ข่อยบ่มีทันมีเวลามาหาพี่น้องมื้อนี้ข่อยเอานิสสันไปเปลี่ยนลูกปืนคอมแอร์ข่อยเลยกลายมามันก็เลยต้องแวะนะบ่แวะบ่ได้เดี๋ยวถูกผู้เฒ่าให้อีก เอ้าไม่เราว่าฟ้าวล้างรถเกี่ยวเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดงานทอว่าซั่น <laughs>
รถยังมันจะได้ล้างแล้วกูสิ้ไปอยู่ตรวจสอบเลย
อุ ยรถแหมเต็มหม้องอู่หม้องจนบ่มีหม้องสิจอด โอ้ย
เดี๋ยวก็ได้ใส่หัวลากแล้วห้อง
เดี๋ยวจะ
เอาไปเฮ็ดสีแล้ว
เออบ่ทันเห็นหัวลากอยู่ว่ะ
เอาไปเฮ็ดสีอยู่
เอาเฮ็ดสีอีก
เฮ็ดสี
หางมันดิ
หางมันโอ้ยเต็มอยู่
แม่นบ่เอ้าโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
อืม รอแต่เงินนี่แหละ